ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
อยากถามช้อปเปอร์ทำงานเป็นนักร้องดีอยู่แล้ว คิดยังไงถึงสมัครเป็นแดนเซอร์โตเกียว เป็นคำถามที่ที่ที่ดีมากๆ ผมคิดว่าหลายๆคน หลายๆคนก็สิถามว่า เป็นนักร้องดีอยู่แล้ว เป็นนักร้องอยู่แล้ว เป็นอย่างคือต้องมาอ่าเป็นแดนเซอร์แม่นบ่ครับ ต้องต้องเท้าความก่อนนะครับว่า แต่ว่าผมเพิ่งมาจากกรุงเทพไง ผมอ่ากลับมาช้ากว่าคนอื่นเขาเพราะว่าผม หลังจากเมื่อวานนี้ที่ถ่ายงานเสร็จอยู่เวิร์กพอยต์นะครับผมผมก็ขอโตแบบว่าไปหาแมวเจ้าของไปหาลูกสาวนะครับลักกี้เป็นแมวนะครับผม ฝากป้าเลี้ยงไว้ตั้งแต่มาอยู่โตเกียวครับสี่สองเดือนแล้วบ่ทันได้พ้อบ่ทันได้พ้อหน้าแมวลูกสาวเจ้าของแท้อยู่ก็เลย ขอบอสว่าแบบเออขอผมขออนุญาตเอ่อกลับกลับ กลับหลังคนอื่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขอไปเบิ้งแมวเจ้าของก่อนขอบคุณนะครับที่เอ็นดูแล้วก็เห็นดูถึงความน่ารักนะครับผมอยากจะชวนทุกคนนะครับ พี่ๆคนใดแม่ๆคนใดมัมมัมคนไหนนะครับผมอยากเข้ามาเป็นมัมมี่ช้อปเปอร์อยากจะเข้ามาเป็น daddy ช้อปเปอร์ก็ได้นะครับผมไอเอยเอยไอไอทุกสูสุขสุคนนะครับ เขาดอมได้เด้อมาทำความรู้จักกันได้ครับ <laughs> ทีมแดนซ์เก่งทุกคนเลยขอบคุณนะครับแม่นกไปเขาใหญ่ค่ะ ไปดูพื้นที่แน่ๆครับผมนะซีแมนไปดูพื้นที่ครับ ทางสัน มาเรียนสารคามบอจ้าอยากอยากไปค่ะครับผมแต่ว่าเพราะท่านมีโอกาสได้ไปอยู่นอกจากงานมือพยักอยู่นั่น อยากกลับแต่สิกลับไปหาพ่อกับแม่ก็อยากกลับเพราะท่านได้มีเวลากลับอยู่ครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ เอ่อเหตุการณ์เหตุงานเนาะแบบหมายถึงว่า มีโอกาสได้ได้ลุยงานเต็มที่นะครับผมก็อยากเฮ็ดงานให้มันเต็มที่ก่อน อยากเก็บเงินไปให้พ่อกับแม่นั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวจังกลับชุดที่ออกรายการโต๊ะนูแหม่มใส่แล้วหล่อมากค่ะทีมแดนขอบคุณนะครับอันนี้ต้องต้องขอบคุณทางต้องขอบคุณทางแม่นัทที่เกาหลีนะครับผมแม่นัทส่งชุดนี้มาให้นะครับผมก็ส่งหลายชุดมามากครับผมแล้วก็ล่าสุดก็จะมีมาอีกนะครับรวมไปถึงรองเท้าด้วยจากแม่นัทเกาหลีทั้งนั้นเลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วกันแม่ๆหลายๆคนมัมๆหลายๆคนนะครับผมที่ส่งชุดมาให้หรือแม้กระทั่งสิ่งของหรือว่าอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งมาลัยน้ำใจหรือแม้กระทั่ง กำลังใจเล็กๆน้อยๆก็ก็ถือว่าเป็นแรง support ที่มหาศาลที่ดีมากๆสำหรับพวกผมนะครับผมขอบคุณมากๆจากใจครับหลายอยู่จังหวัดไหนลูกอยู่จังหวัดสารคามครับเป็นผมเป็นคนจังหวัดมหาสารคามแต่ว่าที่ผมอยู่นี่อยู่เอ่อ อยู่ค่ายนี่คืออยู่ขอนแก่นนะครับอ่าขอบคุณหลายๆนะครับผมอันนี้คือ แน่นอนครับสิ่งที่ผม อ่าจะบอกว่าสิ่งที่ผมคำนึงแล้วก็ตระหนักอยู่ตลอดนะครับก็คือเอ่อโอกาสที่ได้รับมาเฮาได้มาจากไผเฮาบ่เคยลืมนะครับผมเอ่อบอสให้โอกาสนี่ก็คือ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่แบบดีให้แบบคือให้โอกาสช้อปเปอร์เหมือนเหมือนเปลี่ยนชีวิตเรา เหมือนเปลี่ยนชีวิตเรา ไปอีกในขั้นหนึ่งในในก้าวหนึ่งเลยนะครับผมในขั้นหนึ่งเลยนะคือ อันนี้ต้องขอบคุณบอสหลายๆนะครับผมขอบคุณโอกาสจากบอสนะครับแล้วก็เอ่อ นอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าสิเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้เต็มที่ที่สุดนะครับเพื่อตอบแทนโอกาสที่เพิ่นให้มาแล้ว นะครับไม่อยากให้เขารู้สึกผิดหวังที่เลือกเรามาเนาะเฮาก็อยากเฮ็ดให้เต็มที่นะครับ ครับผม รวมถึงแม่แม่มัมมัมทุกคนที่ที่ support ไม่ว่าสิเป็น support เรื่องมาลัยน้ำใจสิ่งของของกินหรืออ่าแม้กระทั่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมหรือว่าอีหยังก็ตามบ่ว่าสิมากสิน้อยสิเยอะสิหลายหรืออีหยังก็ตามนะครับ ผมอยากสิ พัฒนาตัวเจ้าของให้ดีที่สุดให้เหมาะสมกับที่แม่แม่แม่มัมมัมทุกคน เอฟ ซี แฟนๆทุกคนฮักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็ support มานะครับอยากสิตอบแทนสิ่งนี้โดยผลงานที่ดีนะครับอยากให้ทุกคนรู้สึกว่ารักคนไม่ผิดนะครับผม ครับอยากถามช้อปเปอร์ทำงานเป็นนักร้องดีอยู่แล้วคิดยังไงถึงสมัครเป็นแดนเซอร์โตเกียวเป็นคำถามที่ที่ที่ดีมากๆผมคิดว่าหลายๆคนหลายๆคนก็สิถามว่า เป็นนักร้องดีอยู่แล้ว เป็นนักร้องอยู่แล้วเป็นอย่างคือต้องมาอ่าเป็นแดนเซอร์แม่นบ่ครับ ต้องต้องเท้าความก่อนนะครับว่า อ่า ตอนที่ผมทำงานเป็นนักร้องนะครับนักร้องกลางคืน เฮาเฮาทำงานหลายร้านเฮาบ่ได้ทำงานร้านร้านเดียวนะครับผมแล้วก็ เฮาก็ มัน หนึ่งคือเรื่องเดินทาง เรื่องเดินทางผมพักอยู่รังสิตผมเฮ็ดงานอยู่แถวอ่อนนุชนะใช่ครับ มันสี่สิบกว่ากิโลไปกลับก็แปดสิบกว่ากิโลเนี่ยครับผมก็ต้องเดินทางกับไหนจะค่ารถไหนจะค่าอยู่ค่ากินไหนจะอ่าเฮาต้องไปถือเขาเรียกว่า แน่นอนครับร้องกลางคืนเนาะมันจะต้องมีการ ดื่มหน้าเวทีมีอะไรอย่างนี้บ้างนะครับผมคืออ่าก็ต้องแบบว่าดื่มเป็นมารยาทเพราะว่าเพิ่นอ่าลูกค้าเพิ่นก็เอามาให้แม่นบ่ครับทีนี้อ่าที่นี่พอเฮา เฮ็ดแบบนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าร่างกายเจ้าของบ่ไหว ร่างกายเจ้าของบ่ไหวคือมันป่วย มัน มันป่วยมันป่วยแล้วเราก็ต้องเอาเงินที่เราหามาน่ะไปรักษา เจ้าของ นะครับผมผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามันมีอิหยังที่สิสามารถสร้างเม็ดเงินได้มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็เฮ็ด ที่นี่พอค่ายโตเกียวเปิดรับสมัครออดิชั่น ร้องเพลงตอนนั้นเปิดออดิอ่าเปิดออดิชั่นของผู้หญิงก่อนนะครับ ผมก็รอว่า เออเพิ่นสิเปิดของผู้ชายบ่พอเพิ่นเปิดของผู้หญิงแล้วเพิ่นอาจสิมีเปิดของผู้ชายก็รอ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  รอไปรอมา บ่ทันได้มี บ่ทันมีเปิดออดิชั่นผู้ชายผมก็เลย จั่งใดดีวะ อ่ะถามเบิ่งอีกทีนึงเพิ่นเปิดรับสมัครแดนบัดนี้ครับ พอเพิ่นเปิดรับพอเพิ่นเปิดรับสมัครแดนปุ๊บ ผมก็เลย เอ้า แดนบ่ เฮาก็น่าสนใจอยู่เด้ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงนั้นแดนมันเป็นกระแสอยู่นะครับอ่าเรื่องแดนช่วงช่วงนี้ก็ก็ยังยังมีกระแสอยู่นะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่า เอาเฮาสิเป็นหยังก็ได้แต่ว่า คันเฮาไปหม้องนี้เฮาผมก็มองถึงถึงอนาคตนะครับว่า เออเราถ้าเราถ้าเราเข้ามาที่นี่ เราก็จะมาอยู่ในสายตาของผู้คนมากขึ้น ตอนที่ผมร้องเพลงกลางคืน เอ่อหลาย ๆ คนอาจจะมีมุมมอง มัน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 ละเอียดอ่อนแฮงครับผม คือหลาย ๆ คนอาจจะมีมุมมองว่าการที่เป็นนักร้องนะครับ ตำแหน่งนี่อันแน่นอนตำแหน่งอาจจะอยู่สูงกว่าแดนเซอร์นะครับผมอันอันนี้อันนี้คืออันนี้คือพูดถึงเปรียบเทียบในในในการทำงานนะครับผมเอ่อ บ่ได้ดูถูกบ่ได้มีเจตนาดูถูกหรือว่าอันนี้เพราะว่าทุกอาชีพมีคุณค่านะครับ แต่เว้าถึงมุมมองในความเป็นจริงนะครับเอ่อทุกคนอาจจะคิดว่า นักร้อง มันอ่ามันมีตำแหน่งที่แบบว่าค่อนข้างที่สิอะสูงกว่าแดนเซอร์แน่แน่นอนนะครับ แต่ที่นี่เป็นหยังผมคือเลือกมาเป็นแดนเซอร์อยู่นี่ เพราะว่าแดนเซอร์อยู่ที่นี่คืออยู่ในแสง ตอนที่ผมเป็นนักร้องก็คือนั่นคือคนหูจักแค่ตามเฉพาะอยู่ในร้าน แต่ว่าคนบ่ได้เห็นเฮา แบบเป็นวงกว้างนะครับ แต่ว่าอยู่โตเกียวมิวสิคคนเห็นเรามากขึ้น เห็นเรากว้างขึ้น แล้วผมก็มองว่าการที่ผมเข้ามาเป็นแดนซ์เนี่ย ผมจะเป็นแดนซ์ยังไงให้ให้ทุกคนจดจำ สิเป็นแดนเซอร์แบบใดที่ให้ทุกคน อ่าเห็นแล้วแบบอุ้ยว้าวเฮ้ยแดนเซอร์คนนี้เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด ผมอยากจะ ทำแบบนี้มากกว่าครับผมผมก็เลยบ่ได้คิดหลายเพราะว่าการที่ผมได้เข้ามาโตเกียวมิวสิคแล้ว ได้เป็นแดนเซอร์นี่ผมภูมิใจแล้วก็ การที่ได้การที่ได้เป็นมากกว่าแดนเซอร์นั่นก็คือเราได้ร้องเพลงเราได้มีโอกาสได้ร้องเพลงเราได้ใช้ความสามารถของเราบ่ว่าสิเป็นเรื่องละครเวทีหรือว่าเป็นอิหยังก็ตามนะครับเราได้โชว์ศักยภาพของเราเราได้โชว์ในสิ่งที่เรามักเราได้โชว์ในสิ่งที่มันเป็นความฝันของเรานะครับผมให้ทุกคนได้เห็นเป็นวงกว้างมากขึ้น จากที่คนจากที่เราเฮ็ดแค่สิ่งที่เรามักอย่างเดียวคือการร้องเพลง พอเราเฮ็ดแล้วคนเห็นน้อย มันก็อยู่แค่นั้นนะครับผม แต่ถ้าสมมุติเมื่อใดที่เรายอม เพื่อที่สิก้าวออกมาจาก safe zone เจ้าของหม้องหั้นแล้วก็เฮ็ดอิหยังสิ่งใหม่แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาเพื่อเพื่ออนาคตที่มันที่มันเติบโตกว่านะครับ ผมก็เลยเลือกสิ่งนั้นก็เลยเลือกมาเป็นแดนเซอร์อยู่นี่ครับผมเพราะว่า สุดท้ายแล้วมันก็ตอบโจทย์ทุกอย่างเฮาผมได้ใช้ความสามารถของเจ้าของทุกอย่างที่มีอยู่ที่เรียนมาที่ฝึกฝนเจ้าของมาที่ที่พัฒนาเจ้าของมาตลอดระยะเวลาที่ที่ ที่ฝึกฝนเจ้าของมาทั้งชีวิตนะครับผมผมได้ใช้โอกาสตรงนี้ทั้งหมดของเจ้าของได้ได้โชว์ศักยภาพเจ้าของหมดทุกอย่าง แล้วก็ยังมีอีกที่หลายๆคนบ่ทันได้รู้นะครับว่าผมเฮ็ดอิหยังได้แหน่ ผมพร้อมที่สิเรียนรู้ใหม่ๆแล้วก็ทุกอย่างที่มันดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็ อ่ เรียกว่าจังไดล่ะ ทุกอย่างที่มันดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็สิพัฒนาให้มันดีขึ้นไปอีก คือผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งนะครับ ผมคิดแค่ว่า อันนี้ อันนี้ อันนี้มันดีเฮาฮู้ว่าอันไหนดีอันไหนบ่ดีเนาะ อันนี้มันดีอยู่แล้วเฮาเพิ่มเติมให้มันดีขึ้นอีก พัฒนาให้มันดีขึ้นอีก ให้มันว้าวขึ้นอีก อันใดที่เป็นเป็นจุดด้อยของเฮาเฮาก็เรียนรู้พัฒนาแล้วก็ปรับปรุง เพื่อที่สิเฮ็ดให้ อ่า เพื่อที่สิเฮ็ดให้จุดด้อยของเจ้าของนั้นให้มันเด่นได้คือกันสินะครับ พยายามที่สิทำทุกอย่างทุกอย่างที่ที่เฮาสิสามารถพัฒนาตัวเจ้าของให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพได้นะครับ พยายามสิเฮ็ดทุกอย่าง ครับผมครับ อยากเข้าบ้านฮักสามารถเข้าได้นะครับผมมีถ้าใครอยากเข้าด้อมบ้านฮักนะครับผมก็อ่าสามารถเข้าอ่าเข้าไปหน้าเพจนะครับผมเราก็มี คิว อาร์ Code อยู่หน้าเพจนะครับผม